คนหนึ่งนะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะจากการทำการตลาดและใช้แอปพลิเคชันในการทำการตลาดไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะแต่ท่านสามารถทำการตลาดได้ทั่วโลกอย่างที่พี่หนึ่งปุณวิทย์บอกเลยนะคะว่าวันนี้เราไม่ได้ต้องการทำการตลาดแค่คน70ล้านคนแต่วันนี้เราต้องการทำการตลาดกับคน 7,000 ล้านคนนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้ทุกคนอยากจะฟังเรื่องราวความตื่นเต้นแล้ววันความสำเร็จของบุคคลท่านสุดท้ายแล้วนะคะกวางก็ต้องขอโปรโมทให้กับทุกคนได้ทราบประวัติของท่านก่อนเลยนะคะตัวท่านเองนะคะจบปริญญาตรีนะคะจากคณะวิทยาศาสตร์เคมีนะคะมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะและก็เป็นเสาหลักนะคะของครอบครัวตั้งแต่ตัวท่านเนี่ยจบการศึกษาเลยนะคะและท่านเองนะคะก็เคยเป็นติวเตอร์นะคะสอนพิเศษนะคะในส่วนของเคมีนะคะและก็เป็นนักธุรกิจออนไลน์เคยผ่านการทำ network นะคะบริษัทคนไทยเนี่ยถึง5ปีเลยค่ะทุกคนและปัจจุบันนะคะท่านก็ทำธุรกิจนูสกินนะคะเต็มเวลาเลยและใช้ระยะเวลาแค่2ปีเท่านั้นค่ะทุกคนในการสามารถนะคะพิชิต winner 100บวก100บวกหมายความว่า BR 100 คนนะคะอย่างที่พี่ปุณวิทย์บอกเลยว่าเราต้องสร้าง BR ท่านสามารถใช้ระยะเวลาแค่2ปีเท่านั้นนะคะใครที่อยากรู้นะคะว่าหูท่านเก่งขนาดไหนเราต้องตั้งใจฟังเลยนะคะปัจจุบันท่านนะคะ เป็นสมาชิกทำเนียบนะคะ1ล้านเหรียญสหรัฐนะคะและเป็น Presidential Director 4 ปีนะคะ COE1 1 นะคะโอเคก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกๆท่านนะคะ กดอักษรนะคะอักษรตัว B นะคะตัว B ให้กับพี่หมีธีรัตน์อัครรัตน์พรกุลค่ะสวัสดีค่ะพี่หมี
โอเคครับสวัสดีครับน้องกวางเสียงชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ต้องจับตีก้นน้องกวางทีหนึ่งนะฮะที่จำตำแหน่งพี่ผิดนะพี่5 ปีแล้วนะครับ <laughs> นะครับก็แซวเล่นนะฮะก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่หนึ่งบุญวิทย์ด้วยนะครับที่แบ่งปันมาอย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วคุณส้มโอด้วยนะครับวันนี้ต้องบอกว่า OTG เนี่ยเราทำงานกันเป็น team player นะฮะต้องบอกว่าเรามีทีมโค้ชที่สุดยอดมากๆและช่วงสุดท้ายของผมเนี่ยผมจะเล่าว่าส่วนตัวเนี่ยอยู่ในธุรกิจมา7ปีกว่าเนี่ยนะครับเราสร้างรายได้ยังไงในเรื่องของโปรแกรมนะครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับแล้วก็รหัสคู่นะครับที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ลุยทุกสมรภูมิมาด้วยกันและสร้างความสำเร็จมาด้วยกันนะครับขอบคุณพี่โป้งพี่เพนนะครับและคุณอิงชินันนะครับกด242รัวๆให้ทุกท่านเลยนะครับ โอเค และแน่นอนครับวันนั้นเนี่ย shortcut เลยนะ เราสองคนเนี่ยเปิดใจจากการที่พี่โป้งกับพี่เพนเนี่ยนะครับที่เป็นผู้เปิดโอกาสเนี่ยพาไปเจอกับพี่ทั้งสองคนนี้นะฮะ สองท่านนี้เนี่ยคือคุณตรินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะครับเป็นวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ฟังท่านบรรยายนะครับแต่ท่านคือ leader ที่เป็น top leader ของ OTG เป็น founder ผู้ก่อตั้งนะครับกลุ่มนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยเราสองคนเป็นเหมือนกันคือเราขยันเราอยากสร้างชีวิตเราอยากประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับเราก็ทำมาหลายอย่างทั้งคู่ครับจนสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์วันนั้นเนี่ยพอเจอพี่โป้งพี่เพนเนี่ยนะครับแล้วมีโอกาสได้พาไปเจอพี่หนึ่งพี่จีเนี่ย วันที่เราตัดสินใจเนี่ยเราตัดสินใจจากปลายทางความสำเร็จของพี่ทั้งสองคน นะครับที่ผมตื่นเต้นมากคือท่านลงนิตยสารเนี่ย Forbes Magazine Asia นะฮะ Forbes Asia มันไม่ใช่ใครจะลงก็ได้นะครับและที่สำคัญมีรูปใหญ่ๆอยู่ในหน้ากลางของหนังสือเล่มนั้นและในประวัติที่ถูกบันทึกใน Forbes Magazine เนี่ย คือทำกำไรเกิน10ล้านเหรียญ US คือเกิน400ล้านนะครับตั้งแต่ปี 2014 ทุกคน เกินทำรายได้จากธุรกิจ Nu Skin เนี่ยนะฮะเกิน400ล้านตั้งแต่ เกือบ10ปีที่แล้วพวกเราว่าสุดยอดไหมฮะ และที่สำคัญครับที่ผมตัดสินใจเลยเนี่ยเพราะว่า ท่านเนี่ยเป็น self made คำว่า self made คือไม่ได้มีมรดกความสำเร็จมาจากรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ท่านทั้งสองมาจากครอบครัวธรรมดาครับแต่สามารถสร้างความสำเร็จ นะครับ จากรุ่นตัวเอง และที่สำคัญวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้รู้เท่าไหร่หรอกครับว่า Nu Skin มันดียังไงแต่ผมรู้สึกว่า life need coach อะ เราอยากได้ชีวิตแบบไหนอะเราต้องเลียนแบบคนคนนั้นและถ้าจะให้ดีก็คือ คลุกคลีและทำในธุรกิจเดียวกับท่านได้เนี่ยโอกาสที่เราจะสำเร็จเนี่ยมันก็มาด้วยจริงไหมฮะ วันนั้นเนี่ย ผมต้องบอกว่าความสำเร็จของท่านเนี่ยสุดยอดมากนะครับทำธุรกิจเนี้ยธุรกิจเดียวธุรกิจแรกและธุรกิจสุดท้าย นะครับถ้าว่าในเรื่องยอดขายเนี่ยตลอด 20 ปีที่ท่านทำธุรกิจเนี่ย คอมมิชชั่น net profit เนี่ยนะครับเยอะอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคุณคิดดูนะครับสร้างอาณาจักรธุรกิจกว่า 20,000 ล้าน โดยไร้สต็อก และเป็น volume ธุรกิจระดับหลักหมื่นล้านที่มาจากมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลก โดยที่ไม่มีสต็อกไม่มีลูกจ้างคุณว่าธุรกิจแบบนี้คือธุรกิจที่เป็นแบบ ในฝันหรือเปล่าฮะ คือผมบอกเลยนะผมตัดสินใจเนี่ยจากท่านเลยนะครับและเราเข้ามาทำเนี่ยเราใช้เวลานะครับ4ปีกับ5เดือนจากศูนย์เนี่ยทำกำไรเกิน40ล้านบาทหรือ1ล้านเหรียญสหรัฐได้ ตั้งแต่พฤษภาปี2020ครับ เราได้รายได้ครบ40ล้านตั้งแต่3ปีที่แล้วอ่ะคุณว่าธุรกิจนี้สุดยอดไหมฮะ และมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ มันกำลัง continue ไปต่อเรื่อยๆ เพราะนี่คือ network มันคือ leverage income นะครับ วันนี้ ผมจะมาแชร์นะครับ ทั้งหมดว่าผมทำกำไรสะสมอย่างนั้นได้เนี่ย เพราะโปรเจกต์ที่เรียกว่า Win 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 3S เนี่ยนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าคุณทำเร็วเนี่ย คุณสามารถทำ1เดือนแสนได้ โอเคไหมฮะ เอาเป็นว่า 1-5 เดือนเนี่ย คุณจะมีรายได้มากกว่า 100,000 บาท ถ้าคุณทำตามเนี้ย 100% จะเป็น1เดือน2เดือน3เดือน4เดือนหรือเดือนที่5เนี่ย อยู่ที่ความเร็วของคุณละ นะครับ คราวนี้เนี่ย5เดือนแสนเนี่ยนะครับ จะเกิดจากการทำเงื่อนไขเนี่ยแค่3ข้อทุกคน เรามาดูกันว่าเรารับเงื่อนไขได้ไหม ข้อที่1ครับ S แรกเนี่ยคือ start 500 start 500 คืออะไรครับ คือการเริ่มต้นนะครับ ลงทะเบียน Stella จากคนแนะนำ ถ้าใครวันนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียน invitation link ของผู้แนะนำเนี่ย คุณต้องขอละตอนจบสัมมนานี้นะครับ พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บครับ คุณจะต้องดาวน์โหลดแอป Vera นะฮะ พอดาวน์โหลดแอป Vera มาเนี่ย คุณซื้อของซื้อสินค้าเนี่ย เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีภาพลักษณ์ มีผลลัพธ์ในธุรกิจ มีผลลัพธ์ในสินค้าที่ดีขึ้นเนี่ยนะฮะ สะสมในแอป Vera จนเกิน 500 แต้ม ถ้าคุณสตาร์ทในแอป Vera เกิน 500 แต้ม ถือว่าข้อแรกคุณ checklist ผ่านเรียบร้อยครับ แต่ใครเข้าใจกดเลข1ให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ จากนั้นครับ ให้คุณทำ S ที่2 คือ System Learning System Learning เดี๋ยวผมจะมีสรุปตอนท้ายนะครับ System Learning คือการที่คุณเข้าเรียนสัมมนาออนไลน์ครับ New Influencer Series มันจะมีตัวเลขมหัศจรรย์ครับ 15 15 24 12 แน่นอนไม่ใช่สัดส่วนแน่นอนนะครับอันต้องเป็นเด็กแล้วนะฮะ15 15 24 12 เนี่ย แต่มันคือซีรีส์ที่ เรากรองมาแล้วครับ 15 15 24 12 บวก 1 เว็บไซต์และ 1 งานใหญ่ เพราะผมประสบความสำเร็จจากซีรีส์นี้ โอเคป่ะ คุณไม่มีประสบการณ์อะไรเลย คุณไม่ได้เคยทำธุรกิจอะไรแบบนี้มาก่อนเลย คุณเข้าซีรีส์นี้ซีรีส์เดียวครับ ซีรีส์นี้จะเปลี่ยนให้คุณจาก blank blank ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เป็นนักธุรกิจที่สามารถทำกำไรเนี่ยหลักล้านได้ โอเคไหมฮะ และข้อที่3ครับ หลังจากคุณมีผลลัพธ์สินค้าและคุณมีความรู้ครับ คุณแค่ sponsoring หรือว่าเปิดโอกาสให้คนเนี่ยรู้จักสินค้าและธุรกิจของเราผ่านแผน win-win เนี่ย เดือนละ1คนเป็นอย่างน้อย แค่นี้เองครับ ถ้าคุณทำแบบนี้5เดือน หมายถึงว่าเรียนรู้ ต่อเนื่องนะครับ ในซีรีส์นี้ให้จบ และส่งมอบโอกาสเดือนละคนอย่างน้อย5เดือนเนี่ยนะครับ คุณจะมีรายได้เดือนที่5เนี่ยมากกว่า 150,000 บาท ไหนใครคิดว่าทำแค่นี้ ง่ายมากๆครับ กดเลข3ให้หน่อยฮะ จินตนาการนะครับทำสามข้อนี้เดือนที่5มีกำไรพร้อมใช้มากกว่าหลักแสน ผมถามคุณนิดนึงครับทำงานประจำ5เดือนหลังจากนี้คุณจะมีรายได้เพิ่มจากเจ้านายมากกว่า 150,000 ไหมครับ เขาจะขึ้นเงินเดือนให้คุณ 150,000 ไหมหมายถึงว่าไม่ใช่ขึ้นเป็น 150,000 นะขึ้นเพิ่มอีก 150,000 คุณว่าได้ไหม ถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจส่วนตัวอยู่คุณจะทำให้คุณมีธุรกิจผลลัพธ์จากธุรกิจเพิ่มอีก 150,000 คุณว่าคุณต้องลงทุนเพิ่มเยอะไหมฮะ requirement หรือว่าสิ่งที่ต้องทำเยอะกว่านี้ไหมครับ ถ้ามันไม่ได้และมันมีความเสี่ยงคุณทำตาม3ข้อนี้ง่ายกว่าไหมฮะใครกดเลข3ผมขอให้คุณได้โอเคไหมฮะเรามาดูว่าถ้าทำได้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณมาไล่ทีละข้อเลยคุณเริ่มสะสมแต้มในเวร่า500คุณเข้า SO ถือว่าคุณ complete ละจากนั้นครับคุณสปอนเซอร์1คนที่รับเงื่อนไข3ข้อนี้เหมือนคุณครับ คุณจะมีภาพแบบนี้ครับคือคุณและ partner ของคุณครับ แบบนี้เขาเรียกว่า1กิ่ง win-win ครับ500บวก500คือ1,000แต้ม และคุณจะมี partner 1คนที่เริ่มสินค้าและมีความรู้เหมือนคุณเท่ากับว่าเดือนที่1เนี่ย คุณจะมี1กิ่งแบบนี้เขาเรียก1กิ่งครับเรากับ partner เนี่ยคือ1กิ่งจากนั้นเดือนที่2ครับ คุณไม่ต้องสตาร์ทแล้วก็ได้ ถ้าคุณครบไปแล้วนะครับคุณก็แค่ System Learning และสปอนเซอร์เบอร์2ให้เจอ ทั้งเดือน30วันเนี่ยใช้ Influencer Series เนี่ยหาเบอร์2ให้เจอ จากนั้นเบอร์2เนี่ยเราช่วยให้เบอร์2ครับมี 2.1 คือธุรกิจเนี่ยมันเรียบง่ายมากๆครับทำอะไรได้แค่ส่งการทำได้ที่ตัวเองทำมาแล้วเนี่ยลงไปในทีม2กับ 2.1 win-win กันนะครับส่วน partner ของคุณก็สปอนเซอร์มา1กิ่งเหมือนกันเท่ากับว่าเดือนที่2เนี่ยคุณจะมีกิ่งใหม่คือ2กิ่งคือสีแดงที่ผมเขียนไว้ให้ทันไหมฮะ เดือนที่2จะมีคนเพิ่มมาในทีมของคุณเนี่ย2กิ่งคือ4คน ที่มีผลลัพธ์สินค้าและมีความรู้จากสัมมนา Influencer Series เดือนที่3ครับทุกอย่างยังคง go on แบบเรียบง่ายครับคุณสปอนเซอร์1กิ่งสีเขียวครับ ทุกคนชวนคนละ1กิ่ง จาก Influencer Series เท่ากับว่าเดือนที่3เนี่ยคุณจะมี6กิ่งใหม่เรียบร้อย หรือมี12คนใหม่ที่มีผลลัพธ์สินค้าและมีความรู้จาก Influencer Series นะฮะ จากนั้นครับเดือนที่4ครับทุกคนก็ยังคงแตกตัวเดือนละ1กิ่ง จบ4เดือนเนี่ยคุณจะเป็น BR เรียบร้อย นะครับและหลังจากนั้นครับเดือนที่5เนี่ย ทุกคนแค่แตกตัวเดือนละ1กิ่งครับถ้าคุณลองเขียนกิ่งดูเนี่ยนะครับคุณจะเกิดกิ่งใหม่ทั้งหมดเนี่ย54กิ่ง1กิ่งคือ2คนถูกไหม54กิ่งใหม่เอาง่ายๆเฉพาะเดือนที่5เนี่ย คุณจะมีนักธุรกิจเป็น partner เนี่ย108แฟรนไชส์เรียบร้อยครับซึ่งเป็นแฟรนไชส์108คนที่ใช้สินค้าจนมีผลลัพธ์และ มีการเข้า Influencer Series จนมีความรู้ในการสร้างธุรกิจเรียบร้อยคุณคิดดูนะฮะ ถึงตรงนี้ครับคุณแค่แนะนำเดือนละคนเนี่ย5เดือนคือรู้ดีลกับคนแค่5คนคือคุณขยายเอง5แฟรนไชส์แต่คุณเกิดแฟรนไชส์ทั้งหมด108แฟรนไชส์เสมือนกับคุณมี 7-Eleven 108 สาขาโดยที่คุณไม่ต้องไปลงทุนหลายเป็นหลักพันล้านเข้าใจไหมฮะ จากนั้นเนี่ยนะครับ1กิ่งคือ1,000แต้ม54กิ่งคุณ1,000แต้มต่อกิ่งคือ 54,000 point ครับ 54,000 point เนี่ยคิดแผนรายได้ของ Nu Skin เนี่ยคือรายได้ 800,000 บาทในเดือนที่5ทุกคนครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยเดือนที่5คุณมีรายได้ประมาณ 800,000 ใครคิดว่าประหยัดประหยัดหน่อยก็พอใช้บ้างครับพิมพ์พอให้หน่อยได้ไหมฮะ แต่คนบอกโอ้ยถ้า5เดือนหลังจากนี้ได้ 800,000 ชีวิตเปลี่ยนแล้วเนี่ย นะครับ แต่หลายคนบอกโห พี่จะทำได้ไหมนะครับผมบอกเลยทำได้ 100% เพราะส่วนตัวเนี่ย ผมทำธุรกิจนี้5เดือนเนี่ยผมได้กำไรล้านหนึ่งครับ ผมเป็นหนึ่งคนที่พิสูจน์แผน win-win ชัดเจนว่ามันทำได้จริง โอเคป่ะ แต่วันนี้สมมุติ คุณอาจจะทำได้แค่ครึ่งเดียวของผมอ่ะคือหมายถึงว่า ในการแตกตัว 100% เนี่ยนะครับในภาพนี้สมมุติมีการแตกตัวได้แค่ครึ่งเดียวคืออีกครึ่งหนึ่งไม่ทำนะครับ 50% เนี่ยคุณยังได้เดือนที่5คอมมิชชั่นมากกว่า 400,000 ซึ่งก็มีคนทำได้เยอะมากๆแต่สมมุตินะทุกคนต่ำสุดที่ผมเคยเห็นนะครับถ้าคุณสามารถรับเงื่อนไขครบ3ข้อได้ เขาเรียกกฎ 20-80 ทุกคนกฎ Pareto Diagram นะครับ 20-80 หมายความว่าไงครับบนโลกใบนี้ทุกอย่างบนโลกนะครับ100 คน 100% จะมีคนที่ โฟกัสและสำเร็จในอาชีพอาชีพหนึ่งและทำ complete เนี่ย 20% คำว่า 20% คืออะไรครับอย่างวันนี้คุณขยายเนี่ยนะการทำ 100% คือคุณขยายเนี่ยเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5 5เดือนคือ5กิ่งขยายได้ complete เดือนละกิ่งทุกครั้งถูกปะ แต่คนจำนวนมากอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนคุณครับแต่สิ่งที่เขาทำได้แน่ๆคือ ถ้าเราตี5กิ่งคือ 100% เนี่ย 20% คือ1ใน5ทันไหม หมายความว่าไงครับหมายความว่าแย่ที่สุดเนี่ย อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ขยาย5กิ่งได้แต่ทุกคนจะขยายได้อย่างน้อย1กิ่งครับ คือภาพนี้แตกตัว 20% เนี่ยคือ1ใน5เนี่ยซึ่งชัวร์ make sure แน่นอนครับ1ใน5เนี่ยคอมมิชชั่นเดือนที่5คือ 150,000 บาทเรียบร้อย อันนี้ทุกคนทำได้แน่นอน นะครับฉะนั้นแผนนี้นะครับผมบอกเลยว่า มันเป็นการรับรายได้และกำไรหลักแสนในชีวิตของเราเนี่ยง่ายที่สุดในโลกแล้ว เพราะธุรกิจนี้ไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับอายุ18ขึ้นไปสมัครได้ไม่จำกัดอายุปลายทางไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องลงทุนเป็นหลักหลายๆล้านคุณคิดดูนะธุรกิจทั่วไปเนี่ยจะเอากำไรหลักแสนเนี่ยคุณต้องลงทุนหลายล้านนะครับ หลัก10ล้าน ถูกไหมจะให้คอนโดมิเนียมปล่อยเช่าห้องละหมื่นเนี่ย ค่าซื้อห้อง3 ล้าน คุณต้องปล่อยทั้งหมด15ห้องอ่ะ15ห้องคูณ3 ล้านคือคุณต้องลงทุนซื้อคอนโด45 ล้านถึงได้เดือนละ150,000ลงทุนเซเว่นอีเลฟเว่นเดือนละสาขาละ3 ล้านการันตีรายได้เดือนละ30,000ถ้าต้องการ150,000คุณต้องมี5สาขาคุณต้องลงทุนเปิดเซเว่น15 ล้านนะครับ แต่คุณเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยโคตรง่ายเลยคือทำ3ข้อ นะครับแต่หลายคนถามว่าทำเร็วกว่านี้ได้ไหมง่ายมากครับคุณเปลี่ยนเดือนละ1กิ่งเป็น week ละ1กิ่งครับ ถ้าคุณทำ week ละกิ่งคือ7วันคน7วันคน7วันคนเนี่ย5 week คุณก็ได้100,000ละเหมือนที่ผมทำได้ ฉะนั้นความเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณเลยสุดท้ายนะครับ สรุปง่ายๆคือการจะได้แบบนี้คือทำ3ข้อ ข้อที่1โหลด สมัคร Stella และดาวน์โหลดเวร่าและสะสมยอดสินค้าให้ผม500แต้ม สำคัญที่สุดคือความรู้ครับข้อ2 System Learning ทุกคน ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจเข้ามานะครับคุณจะได้สัมมนา15 15 24 12คือสัมมนา Influencer Series ครับ15สัปดาห์ SLT เมื่อเช้าใครเข้า SLT ไหมครับ ฟังคุณอ๋อง100 ล้านดีไหมฮะ1ชั่วโมงกับการ training ที่สุดยอดมากๆและมีแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ตอนเช้า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใครฟังพี่เอื้อยไหมฮะ สัมมนาเขาเรียกว่าไลฟ์สด นะครับสรุปใจความสำคัญของหนังสือ Eat That Frog มีทุกวันศุกร์นะครับ Conference Call ตอนเช้า 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งอังคารกับวันศุกร์ สอนคุณโพสต์สอนคุณทำออนไลน์สอน mindset ผู้นำและ12สัปดาห์งาน Influencer on Air แบบนี้ครับ สัปดาห์ละครั้ง คุณสามารถพาคนมาเข้าได้แล้วเห็นธุรกิจอ่ะ วันนี้นะผมบอกเลยนะครับถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรนะคุณเริ่มต้นภาพนี้ก่อนเลย คุณเริ่มต้นซื้อโอกาสครับแสดงตัวจากภาพนี้ครับ ก็คือคุณมีบัตรงาน Success Olympic Success Olympic จะจัดวันที่ 16-17 เดือนธันวานี้ เป็นงาน2วันที่ย่นย่อการเรียนรู้1ปีในระบบ OTG มาอยู่แค่2วันครับ โอเคไหม และถ้าคุณมีบัตร SO นะครับคุณจะได้ Benefit คือ15 15 24 12 นี้บวกกับการที่คุณถ้าวันนี้คุณตัดสินใจซื้อบัตรเลยนะครับ 3,500 บาทเนี่ยจากปกติมูลค่า 15,000 บาทเนี่ย คุณจะได้สิทธิ์ในการลงทะเบียน เว็บไซต์ OTG System Thailand และได้ใช้ นะครับ MDC System Function ครับที่มีคลิป training มากกว่า300คลิปครับมูลค่านี่ผมว่าหลายสิบล้าน เพราะคนที่ถ่ายทอดในนั้นเนี่ยไม่เคยมีคนไหนเลยยอดขายต่ำกว่า100 ล้านนะครับ คุณได้ฟัง 300 คลิป training เพื่อเอามาใช้ในการสร้างธุรกิจบวกกับการเข้างานใหญ่เดือนธันวาเนี่ยผมบอกเลย ธุรกิจนี้นะสุดยอดมากนะครับ คุณสามารถเรียนรู้และทำธุรกิจได้เลย แต่สัมมนาที่อื่น คุณไปเรียนโค้ชข้างนอกเนี่ย คุณจ่ายเงินมากกว่า 3,500 บางทีเป็นหลักหมื่นหลายหมื่น บางโค้ชเนี่ยหลักแสน private coaching ไปคุณก็ไม่มีเครื่องมือในการหาเงินอยู่ดี ถูกไหมฮะ ไปได้ความรู้ไปได้ mindset แต่ไม่มีเครื่องมือการหาเงินที่นี่ได้ความรู้ได้ mindset จากคนที่ทำยอดขายจริงระดับ100 ล้านมาแล้ว และสอนคุณทำแบบจับมือทำและมีธุรกิจให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้เลยเหมือนที่ผมทำมาแล้ว ผมว่าไม่มีอะไรที่คุ้มค่าไปมากกว่านี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย take action ครับ ถ้าวันนี้คุณฟังจบ แล้วคิดว่าความสำเร็จในเส้นทางนี้คุณต้องการมันนะครับ คุณตัดสินใจครับ take action ที่1ครับ ขอลิงก์ลงทะเบียน Stella จากโค้ช2ครับ ดาวน์โหลดเวร่าแล้วสะสม point ให้ผม500 แต้ม และ3ครับ take action เริ่มต้น Influencer Series ครับ มีบัตร SO ครับ และเข้า 12 10 12 24 15 15 นี้ครับ รับรองครับ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตได้แน่นอน แล้วเราพบกันในทุกซีรีส์ทุกสัมมนาของซีรีส์ Influencer ครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะแบ่งปันเท่านี้คืนไมค์กับน้องกวางขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่หมีมากๆเลยนะคะ กับสุดยอดจริงๆเลยนะคะ กับเนื้อหาที่วันนี้นะคะ ทั้ง3วิทยากรของเราได้แบ่งปันนะคะ มีใครรู้สึกว่าหุ้ยสิ่งที่เรากำลังได้พบในวันนี้มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความมั่นคงนะคะ รวมถึงฟังก์ชันที่ทาง OTG นะคะ มี support ให้กับทุกคนเลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ รับรองเลยว่าคุณนะคะก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ สามารถเดินไปตามจุดต่างๆ ได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีคนปักธงเอาไว้ให้แล้วว่าคุณจะต้องเดินไปทางไหนนะคะ แค่เริ่มต้นนะคะ ขอลิงก์นะคะจากผู้แนะนำของท่านนะคะ และก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Vera นะคะ และทดลองนะคะในการสั่งซื้อสินค้านะคะ สะสมจนครบ 500 คะแนนนะคะ สุดท้ายเลยนะคะจาก 15,000 นะคะ เหลือ 3,500 นะคะ นี่ก็คือบัตรนะคะในการเข้า New Influencer Series นะคะ ที่จะเป็นซีรีส์เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ใช่ซีรีส์ที่สร้างความสนุกและความหรรษาให้คุณ แต่เป็นซีรีส์ที่จะสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้กับครอบครัวและชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็น 15 week 15 day ท 24 time แล้วก็ 12 คลาสนะคะ ที่จะปลูกฝังให้ทุกๆคนนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือให้กับครอบครัวของทุกคนได้แน่นอนนะคะ ก็ยังไงนะคะกวางเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ อยากจะไปขอลิงก์และก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเวล่าจากโค้ชผู้แนะนำของท่านกันแล้วนะคะ ยังไงนะคะ ในรอบวันนี้นะคะ BBB New Influencer Online ของเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ และพบกันนะคะใน New Influencer Series กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม